แล้วเซ่มือข้าชาไปหมดแล้ว เจ้าเป็นคุณหนูแห่งตระกูลขุนนางสินะ ใช่แล้วล่ะ แล้วเจ้าไม่มีทุนสำรองแบบที่ขุนนางควรมีเลยงั้นเหรอ เฮ้ย ดึกดื่นขนาดเนี้ยไม่มีใครเห็น แถมเจ้ายังเอาแต่พูดจาเสียมารยาทอะไรเช่นนี้อีก นี่เจ้าจะอุ้มข้าหรือเปล่า อืม อ๋อ เจ้าช่วยเบาๆหน่อยสิ ข้าตกใจแทบแย่นะ พูดมากอะไรตั้งเยอะแยะ นั่งดีๆ เจ้าจะทำอะไร ทำไมตอนนี้เพิ่งรู้จักอายแล้วหรือยังไงอ่ะฮะ ถ้าอย่างนั้นก็ไปอย่างนี้เลยไหมล่ะ แต่ถ้าหากล้มลงไปก็ช่วยไม่ได้นะ อย่านะ เจ้า เจ้าโอบข้าไว้ที ทำไมถึงเจอนางในสถานการณ์เช่นนี้ตลอดเลย นี่มันบุพเพอาละวาดอะไรงั้นเหรอ หรือว่านี่คือความตั้งใจของนางเพื่อใกล้ชิดกับข้าหรือเปล่า เป็นไปไม่ได้หรอกผู้หญิงมากหน้าหลายตาอยากใกล้ชิดกับข้า ไม่มีใครทำให้ตัวเองต้องมาจนต่ออะไรขนาดนี้ อยากสร้างโอกาสเพื่อให้เกิดรักแรกพบ ถึงยังไงก็ต้องทำให้ตัวเองดูสวยไว้ก่อนสิ เฮ้ย ถึงแล้ว เฮ้ย ไม่ได้ยินที่ข้าพูดหรือยังไงอ่ะ ข้าอุตส่าห์คิดว่านางวางแผนเพื่อให้ได้ใกล้ชิดกับข้ายายคนนี้กลับไม่ได้เอาข้าอยู่ในสายตาเลยด้วยซ้ำไป ถ้ายังไม่ตื่นข้าจะโยนเจ้าลงไปแล้วนะ อะอะอะ ถึงบ้านแล้วเหรอ ระวังหน่อยสิ เจ้ายังอยู่บนม้านะ อืม ขอบคุณเจ้ามากที่มาส่งข้า แต่ว่าไปแล้วเจ้าก็ติดหนี้ข้าสองครั้งแล้วสิ พวกเรามาคิดบัญชีแรกกันก่อนดีกว่า